สวัสดีครับคนที่เกิดในหมู่เลือด เอ บี นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า เดือนหน้านะครับกันยายนนะครับที่จะมาถึงนะครับการงานการเงินความรักสุขภาพหรือโชคลาภของคุณนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในเดือนกันยายนสำหรับคนที่เกิดในกรุ๊ปเลือด เอ บี นะครับ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะครับ การงานของคนที่เกิดในกรุ๊ปเลือด เอ บี นะครับเดือนกันยายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับ อืม Temptation นะครับ หรือ The Devil นะครับการงานของคุณนะครับ อาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าการไปนะครับ outing นะครับการเฉลิมฉลองนะครับหรือบริษัทของคุณนะครับพาคุณไปเอ่อเลี้ยงนะครับจัดงานเลี้ยงนะครับงานสังสรรค์นะครับก็ได้นะครับอืม The Tower ขึ้นมานะครับแต่มันนะครับ อาจจะมีในเรื่องของการงานของคุณนะครับในเดือนหน้านะครับอาจจะยัง เขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ ไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่ครับหรือทำงานไปนะครับมันยังไม่เหมือนคุณทำงานมันยังไม่ได้ถูกใจคุณสักเท่าไหร่ยังยัง ยังไม่ได้ตอบโจทย์นะครับคุณสักเท่าไหร่นะครับยังยังเหมือนยัง ยังต้องยังต้องใช้ความสามารถมากกว่านี้ครับอืมยังต้องแบบใช้ความพยายามมากกว่านี้นะครับใช้ความอดทนนะครับในเดือนหน้าการงานของคุณนะครับ เอ่อมันอาจจะ ไม่ได้ดีเต็มร้อยสำหรับคุณนะครับมันดีไหมมันก็มีถูกใจบ้างแต่มันไม่ได้เต็มร้อยสำหรับคุณนะครับอืมยังยังต้อง ต้องอดทนอยู่นะครับในเดือนหน้านะครับการงานของ คนกรุ๊ป เอ บี นะครับ อืม คุณอาจจะเอ่อเขาเรียกว่าสังสรรค์มากเกินไปนะครับหรือไปเที่ยวมากเกินไปแล้วมันทำให้การงานของคุณนะครับยังยัง ยังไม่ได้แบบมีประสิทธิภาพก็ได้นะครับอืม สำหรับบางคนนะครับหรือบางคนนะครับทำงานไปแล้วนะครับมันยังไม่ได้ถูกใจตัวเรานะครับยังไม่ได้ถูกใจเจ้านายของเราก็ได้นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับการงานในเดือนหน้านะครับเดี๋ยวขอดูไพ่อีกใบหนึ่ง อืม เนี่ยครับคุณต้องใช้ความอดทนเลยนะครับกว่าที่คุณนะครับจะเอ่อทำงานได้ถูกใจเจ้านายของคุณนะครับก็คือ คุณต้อง ต้องทำงานแบบตั้งใจครับคุณคุณต้องตั้งใจนะครับคุณไม่ไม่ไม่อย่าอย่าไปทำงานแบบอย่าทำส่งๆครับคือคุณต้องตั้งใจทำนะครับต้องทำมันให้แบบให้เต็มที่เหมือนเหมือนถ้ามันยังไม่โอเคไม่ถูกใจเจ้านายของคุณนะครับคุณก็ต้องแบบต้องทดสอบนะครับต้องพิสูจน์นะครับให้มันให้มันโอเคสำหรับเจ้านายของคุณนะครับสำหรับตัวคุณก็ได้นะครับในเดือนหน้านะครับอืม แต่ถามว่าถ้าคุณนะครับพยายามแล้วเขาจะโอเคไหมเขาโอเคนะครับหรือบางคนนะครับ ก็อาจจะ เอ่อ มีคนนะครับมอบโอกาสดีๆให้เหมือนกันนะครับอืมมีโอกาสดีๆให้อยู่นะครับในเดือนหน้านะครับหรือบางคนที่ทำงานอยู่นะครับตรงนี้นะครับที่คุณทำนะครับสำหรับบางคนนะครับอาจจะทำแล้วนะครับ เอ่อทุกข์ใจนะครับไม่ได้มีความสุขนะครับทำแล้วรู้สึกว่าเออฉันไม่ใช่ที่ของฉันอะทำฉันทำไปแบบงั้นๆอะฉันทำไปเพราะแบบเพราะฉันแบบอยากได้ตังค์อยากได้เงินนะครับหรือทำไปที่มันยังไม่ได้แบบ โอเคกับคุณนะครับคุณก็อาจจะมีนะครับ เอ่อโอกาสที่จะเอ่อหางานใหม่ก็ได้นะครับหรือมีคนนะครับ หยิบยื่นนะครับงานมาให้คุณก็ได้นะครับที่เป็นงานที่แบบอืมคุณรู้สึกว่าเออมันดีกว่าก็ได้นะครับสำหรับบางคนนะครับกรุ๊ป เอ บี นะครับ ในเดือนหน้านะครับอืม การเงินนะครับของคุณนะครับกรุ๊ป เอ บี อืม การเงินของคุณนะครับในกรุ๊ป K กรุ๊ป เอ บี นะครับในเดือนหน้านะครับเหมือน การเงินของคุณนะครับคุณก็มีการเอ่อเหมือนสนใจนะครับมีการวางแผนการเงินนะครับของคุณมากขึ้นนะครับหรือ หรือใส่ใจการเงินของคุณมากขึ้นนะครับ อืม ก็คือคุณมองหาลู่ทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มอะครับอืมเหมือนคุณก็ต้องหาเงินเพิ่มนะครับคุณกำลังมองนะครับหาเงินเพิ่มนะครับ แล้วก็การเงินนะครับก็มีโอกาสที่ การเงินของคุณไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้แย่นักนะครับอืมในเดือนหน้านะครับไม่ได้แย่นักนะครับยังยังมีเงินเข้ามาอยู่นะครับมีเงินเข้ามาอยู่แล้วก็ถ้าคุณประหยัดนะครับและถ้าคุณรู้จักใช้นะครับก็ ก็ยังยังยังพอไปได้อยู่นะครับในเดือนหน้านะครับการเงินของคุณนะครับอืม คุณอาจจะเอ่อเอาเงินไปทำในเรื่องของการบริจาคมากก็ได้นะครับในเดือนหน้านะครับเพราะว่าน่าจะมีกฐินเนาะในเดือนหน้านะครับเพราะว่าตุลาน่าจะออกพรรษานะครับคุณอาจจะเอาเงินส่วนนั้นนะครับที่คุณมีนะครับมองหาเอ่อเขาเรียกว่า เอาเงินตรงนั้นนะครับที่คุณมีนะครับไปในเรื่องของการการทำบุญมากขึ้นก็ได้นะครับให้ทานหรือว่าช่วยเหลือพระพุทธศาสนาก็ได้ในเดือนหน้านะครับสำหรับบางคนนะครับมีโอกาสตรงนั้นนะครับอืมเพราะว่าดูเงินของคุณเมื่อคุณยิ่งให้ครับเงินก็ยิ่งเข้ามานะครับ King of Coins นะครับก็คือเงินของคุณที่มันเข้ามานะครับก็คือเหมือนคุณ คุณทำงานเงินก็เข้ามาครับอืม แล้วคุณก็เอาเงินไปบริจาคนะครับ ยิ่งคุณแบบช่วยเหลือนะครับ คุณเงินก็เข้ามาครับ ไม่ได้ขัดสนนะครับ การเงินของคุณนะครับ แต่งานของคุณอาจจะมีแบบ ไม่โอเคกับคุณบ้างนะครับ รู้สึกว่าแบบ ไม่ รู้สึกว่าแบบ ยัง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 ไม่ได้ตอบโจทย์คุณนะครับ แต่แต่เงินของคุณนะครับ ก็ยังยังไม่ได้เดือดร้อนนะครับ มีมีอยู่นะครับ อาจจะเป็นเงินเก็บเงินเก่านะครับ พ่อแม่นะครับ หรือมีคนคอยคอยแบบคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะครับอืมสำหรับบางคนนะครับกรุ๊ป เอ บี นะครับ ความรักของคุณนะครับ The Sun นะครับ ความรักของคุณถ้าเป็นคนโสดนะครับ คุณก็อาจจะ อืม ถ้าเป็นคนโสดนะครับ มันจะมีข่าวดีในเรื่องของ ถ้าเป็นในมุมมองของความรักนะครับ มันอาจจะมีเอ่อมีสมหวังในสิ่งที่คุณคิดเรื่องความรักของคุณก็ได้นะครับ เพราะดูนะครับ energy ไพ่นะครับ ดูมีความสุขนะครับ อืม เป็นเด็กผู้หญิงนะครับ มีความสุขนะครับ สนุกสนานนะครับ อยู่ในทุ่งดอกทานตะวันนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นไพ่ของชัยชนะการเฉลิมฉลองนะครับ มีผู้คนเข้ามานะครับ คุณอาจจะได้เอ่อพบเจอนะครับ คนเข้ามานะครับ ถ้าเป็นคนโสดนะครับ มีคนนะครับเข้ามา เอ่อเข้ามาหาคุณนะครับ อาจจะเข้ามาในลักษณะของการให้ความช่วยเหลือนะครับ หรือการงานของคุณนะครับ ที่เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับ ที่เขาเอ่อมีเอ่อบางคนถ้าเกิดเอ่อเปลี่ยนงานจริงๆนะครับ ก็อาจจะเจอคน เอ่อพบเจอคนที่ชอบคนที่คุยในที่ทำงานก็ได้นะครับสำหรับคนโสดนะครับ แต่ถ้าคนมีคู่ก็คือความรักของคุณนะครับ ในเดือนกันยายนนะครับ โอเคเลยนะครับ สุขมีความสุขนะครับ มีการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ การช่วยกันหาเงินนะครับ หรือออกไปเที่ยวนะครับ ไปใช้ชีวิตครอบครัวนะครับ หรือบางคนนะครับ อาจจะ เอ่อ ลูกของคุณนะครับทำให้คุณได้มีความสุขก็ได้นะครับในเดือนหน้านะครับ กันยายนนะครับ ถ้า โดยรวมนะครับ energy โดยรวมที่มันขึ้นมาตามลักษณะของหน้าไพ่นะครับ การงานถ้าในตำแหน่งของการงานของคุณนะครับ อาจจะมีเอ่อเรื่องของ การที่คุณยังไม่พอใจนะครับ แต่ถ้าโดยรวมแล้วนะครับ ถ้า ตามไพ่ที่มันขึ้นมาทั้งหมดก็คือแบบเหมือนชีวิตคุณไม่ได้ไม่ได้แบบในเดือนหน้านะครับ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เอ่อไม่ได้ ไม่ได้ไม่ดีนะครับ อืม มัน มันดีนะครับ เงินของคุณ งานของคุณ ชีวิต การใช้ชีวิตของคุณยังมีความสุขอยู่ แล้วมีความสุขมากด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ เหมือนคุณก็ ก็โอเคกับตัวเองนะครับ ในเดือนหน้านะครับ มัน มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อืม ในเดือนหน้ายัง ยังโอเคอยู่นะครับ ไป ไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วไปได้ดีด้วยนะครับ สำหรับ คนกรุ๊ป เอ บี นะครับ อืม สุขภาพของคุณนะครับ อาจจะมีในเรื่องของความเครียดนะครับ ที่คุณเกิดขึ้นได้ในเรื่องของการงานของคุณนะครับ คุณก็เลยอาจจะต้องควบคุมอารมณ์ของคุณให้ดีนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อบางคนนะครับ อาจจะทำงานบริการนะครับ ที่เจอเอ่อความกดดันนะครับจากลูกค้านะครับ หรือบางคนนะครับ เจอความกดดันจากเจ้านายนะครับ สั่งงานนะครับ ไม่ไม่เขาเรียกว่า วาจานะครับ เจรคำพูดคำจาของคนอื่น อาจจะมีผลต่อความรู้สึกอารมณ์ของคุณได้นะครับ ในเดือนหน้าครับ มันอาจจะส่งผลต่อเรื่องสุขภาพนะครับ ความเครียดของคุณนะครับ ความคิดของคุณนะครับ ก็ ให้คุณนะครับพยายามนะครับที่จะ เอ่ออย่าไปใส่ใจนะครับ อย่าไปสนใจนะครับคำพูดของคนอื่นนะครับ ให้เรารู้ว่าเราทำของหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้วก็พอนะครับ เราทำเต็มที่ของเราแล้วก็พอนะครับ ถ้าคุณรู้ว่าคุณทำเต็มที่นะครับ คุณถูกใจกับงานที่คุณทำนะครับ แต่มันไม่ได้ไปถูกใจกับคนอื่น คุณก็ไม่เต็มใจนะครับ แค่เรารู้ว่าเราทำโอเคก็พอแล้วนะครับ เรารู้ว่าเราทำแบบเต็มที่ก็พอแล้วนะครับอืมอย่าไปเอามาคิด อย่าเอามาเก็บให้มันเครียดนะครับ เพราะว่า Temperance นะครับ มันคือการที่คุณต้องอืมรู้จักแบบ ปล่อยวางครับอืมเหมือนปล่อยวางนะครับคำพูดคำจาของคุณมันเราไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาได้ไปไปไปบอกเขาได้ว่าแบบอย่ามาพูดจาแบบ ไม่โอเคกับเราอย่ามาพูดอย่างนั้นกับเรานะครับ แต่เรารู้ ด้วยตัวของเราได้นะครับ ว่าเราเลือกที่จะรับหรือเลือกที่จะฟังคำไหนคำไหนที่ให้เรารู้ไว้ว่าแบบ คำพูดอะครับมันเกิดจากตัวตนของเขาครับไม่ใช่มันมันไม่ใช่ตัวตนของเราการกระทำของเรามากกว่าที่มันแสดงออกถึงตัวตนของเรามากกว่านะครับอืมสำหรับคนกรุ๊ป เอ บี นะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็อาจจะเครียดนะครับทำงานหนักอืม แบบนั้นนะครับก็ ลอง ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ อะไรที่มันมีความสุขนะครับ ก็ ไปทำดูบ้างก็ได้นะครับ ไปดื่มบ้างก็ได้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคนะครับ แต่อย่าไป ผิดศีลผิดธรรมนะครับอืมไปเที่ยวบ้างนะครับ ที่มันเป็นในเรื่องของการตอบสนองความต้องการของคุณ มันอาจจะทำให้คุณเอ่อหายเครียดก็ได้นะครับอืม โชคลาภนะครับ โชคลาภของคุณนะครับ จะมีไหมนะครับ โชคลาภของคุณในเดือนกันยายนคนกรุ๊ป เอ บี นะครับ โชคลาภของคุณกรุ๊ป เอ บี อืม The Emperor นะครับกับ Queen of Coins นะครับ โชคลาภของคุณ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินนะครับ มีมีบ้างนะครับที่ได้เงินนะครับ ถ้าคุณเอ่อ เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ อาจจะซื้อในเลข เอ่อ เลขที่บ้านของคุณก็ได้นะครับ เลขที่ทำงานก็ได้นะครับอืม เพราะว่าดูนะครับ คุณอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วคุณมีเงินนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีมีกินมีใช้นะครับ มันก็อาจจะ มาตรงนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าดูคุณเป็นคนชอบทำบุญนะครับ มันก็อาจจะการที่คุณเป็นคนให้อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีโชคเข้ามาบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้คุณได้ใช้ชีวิตแบบในเดือนหน้าไปอย่างแบบชิลๆโฟลว์ๆนะครับ มีความสุขนะครับ ถ้าโดยรวมนะครับสำหรับ คนกรุ๊ป เอ บี นะครับ งานเงินของคุณนะครับโอเคอยู่นะครับอาจจะมีบ้างนะครับที่ ไม่ได้ถูกใจคุณนะครับสำหรับบางคนนะครับแต่สำหรับบางคนนะครับการงานของคุณโอเคเลยนะครับมันจะ ดีขึ้นนะครับบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานเปลี่ยนแล้วดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแล้วได้รับการ ช่วยเหลือสนับสนุนดีขึ้นเงินดีขึ้นหรือบางคนเปลี่ยนแล้ว เออเหมือน พอเปลี่ยนงานแล้วคุณเรียกเงินเดือนได้เพิ่มขึ้นเงินก็เข้ามาขึ้น ความมั่นคงนะครับในในชีวิตในเดือนกันยายนก็ดีขึ้นนะครับโดยรวมก็โอเคอยู่นะครับมีความสุขขึ้นนะครับในเรื่องของคนโสดนะครับมีความสุขอาจจะมีคนเข้ามาคนที่มีคู่แล้วก็อาจจะ เอ่อเป็นช่วงเวลาที่ในเป็นเดือนที่คุณได้อยู่กับครอบครัวของคุณมีความสุขลูกของคุณนะครับทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะครับสำหรับคนกรุ๊ป เอ บี นะครับก็ขอให้คุณนะครับโชคดีนะครับในเดือนหน้านะครับ อย่างที่บอกนะครับผมก็อ่านไปตาม energy หน้าไพ่ที่มันขึ้นมานะครับอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อ เอ่อ การ เป็นแผนที่ชีวิตนะครับอาจจะ อาจจะเขาเรียกเอ่ออะไรที่มันดีก็คุณก็ลองเอาไปใช้อะไรที่ไม่ดีนะครับคุณก็อย่าไปวิตกกังวลอย่าไปเครียดนะครับอย่าไปเอามาเก็บนะครับ Temperance นะครับอะไรที่ดีก็เก็บนะครับอะไรที่ไม่ดีก็กำจัดทิ้งไปบ้างนะครับพยายามนะครับอยู่กับตัวเองสมดุลนะครับเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะครับพยายามชั่งเอานะครับจุดที่เรามีความสุขนะครับก็ขอให้คุณนะครับโชคดีนะครับในเดือนกันยายนนะครับสำหรับคนกรุ๊ป เอ บี นะครับฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามกันในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ